GPS Cool.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เราไปเที่ยวภาคเหนือที่จังหวัดแพร่กันนะคะ กับการไปสัมผัสประเพณีโบราณด้วยการชมขบวนแห่ไหว้พระธาตุช่อแฮซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 9 ถึง 15 มีนาคมนี้ค่ะว่าแล้วไปดูบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ งานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่ตุงหลวงณวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงอำเภอเมือง นับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานของชาวเมืองแพร่ และยังเป็นประเพณีที่แสดงถึงขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ตลอดจนยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปี โดยกำหนดเอาวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 4 เป็นวันเริ่มงาน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 2557 และจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคมค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดปีขานไม่ควรพลาดที่จะมานมัสการพระธาตุช่อแฮซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีขานเพื่อความเป็นสิริมงคลและเสริมทานบารมี วัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง ปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่ ทุกปีจะมีการจัดงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ เมืองแพร่แห่ตุงหลวง เพื่อเชิญชวนพุทธศาสนิกชนได้มานมัสการ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆอีกมากมาย อาทิการตักบาตร108 พิธีทำบุญทักษิณานุปทาน พิธีเวียนเทียน และการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เนื่องในวันมาฆบูชา พิธีบวงสรวงพระธาตุ พิธีอาราธนาพระมหาอุปคุต การเทศมหาชาติ มหาเวสสันดรชาดก ประกวดเทศมหาชาติมหาเวสสันดรชาดก การสาธิตและการประกวดกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ไหว้องค์พระธาตุพระเจ้าทันใจ และไหว้องค์พระธาตุประจำปีเกิดอีก 11 ราศี การแสดงดนตรี การแสดงสาธิตพิธีกรรมท้องถิ่นของแต่ละอำเภอ สำหรับผู้ที่สนใจอยากเดินทางมาร่วมขบวนแห่เครื่องสักการะย้อนยุคพื้นเมืองโบราณล้านนา ในงานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ เมืองแพร่แห่ตุงหลวง สอบถามข้อมูลการเดินทางและการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ น่านอุตรดิตถ์ได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานแพร่ โทร 054521127 ค่ะ
สู่มิติใหม่แห่งไฮบริด ที่เครื่องยนต์ iVTEC และระบบมอเตอร์ไฟฟ้า IMA จะประสานการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้อัตราเร่งที่ทันใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน สมบูรณ์แบบทุกการทำงาน ผสานสู่สัมผัสใหม่แห่งไฮบริด Civic Hybrid ใหม่จาก Honda
รถยนต์ฮุนไดครับต้องการ
เป็นส่วนหนึ่งในการทำเรื่องดีๆให้กับสังคมครับ
ให้ผู้ดื่มได้รับผิดชอบกับสังคมบ้าง
ที่สร้างจิตสำนึก
ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ครับ
เพราะว่าไม่อยากเห็นเหยื่อที่เกิดจากคนเมาแล้วขับค่ะ
เราก็เคยเป็นผู้ที่เมาแล้วขับ
ถ้าคนเมา
ไม่เมาแล้วขับครับ
เพื่อสังคมและคนรอบข้าง
มันอยากถามคำว่าชีวิตคุณคุณไม่ห่วง
มาช่วยกันเถอะครับ
เมาอย่าขับเถอะครับ
คุณไม่รักชีวิตตัวเองเลยเหรอครับ
เมาไม่ขับคุณทำได้
Hyundai.
หลายคนอยู่กับงานเดิมๆ แต่ผมทนความจำเจไม่ไหว ผมและ Ford Ranger ได้สร้างธุรกิจจากความฝันของผมเอง ผมธนากิจชินกิจการ เจ้าของโฮมสเตย์ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ จังหวัดน่าน คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กับการฝัน หรือคุณจะออกไปตามหามัน วันนี้คุณเลือกอะไร Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค
Mazda 3 2.0 ลิตรใหม่ เปลี่ยนทุกคำจำกัดความที่เคยมี
เปิดรับมุมมองใหม่แห่งความสุข สัมผัสโลกมุมใหม่กับชีวิตเหนือระดับ New Honda Step Wagon Spada
คาดเข็มขัดนิรภัยให้1คะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้ะ
หยุดให้คนข้าม3คะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็1คะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีก3คะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
9 เต็ม 10ค่ะ
เอ๊ะ หายไปไหน1คะแนนนะ
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
พวกเขากำลังทำอะไรอยู่นะ
กิจการกำลังขยายก็คงวุ่นๆตามภาษานะ
หรือว่า พวกเขากำลังพาตัวเล็กไปเรียนพิเศษ
หรือไม่เขาก็อยู่กันสองคนเหมือนกับเราตอนนี้
ไปเที่ยวกันค่ะ
Honda Free ใหม่ อิสระลงตัวทุกรูปแบบการใช้ชีวิต